เดี๋ยววันนี้กะว่าจะพาไปขับเล่นซะหน่อย โอ้โห จอดจนยางแบนอะ โอ้ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเป็นยังไงทุกคน เหมือนเทอร์โบจะหอนว่ะ ฮัลโหล
ครับ
ไหนวะกดได้อะ
เดี๋ยวบ้านบันเบื่อ
ตอนแรกแบบเทอร์โบมันหอนอะพอกดได้ดังฟุกพอกดได้ดังฟุกได้ดังฟุก
โอ้คาดเลยเนี่ยเพื่อนมานั้นเวนโปแข้งงูไอ้พวก
โอเคก็กราบสวัสดีผมอยู่ผม Street Real Car นะ หลังจากโควิดนะผมไม่ได้ขับรถเลยอยู่แต่บ้านนะ เดี๋ยวมาดูสภาพกัน เดี๋ยววันนี้กะว่าจะพาไปขับเล่นซะหน่อย โอ้โห จอดจนยางแบนอะ
Okay.
กะว่าจะพาไปเก็บสีก็ไม่ได้ไปเก็บนะ อืม โอ้โห เดี๋ยวพาไปล้างซะหน่อย ล้างเสร็จเดี๋ยวพาไปวอร์มสักนิดนึงนะ คลิปนี้
Okay.
วอร์มพันเขียว ดูก่อนสตาร์ทติดหรือเปล่านะ เฮ้ย สตาร์ทติดว่ะ เดี๋ยวพาไปเติมลมก่อนนิดนึง เติมลมเสร็จล้างรถ โอเค เดี๋ยวเติมลมสักนิดนึงก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆวันนี้มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ เหมือนเดิมมีเกมมาแนะนำนั่นก็คือเกม Crazy Bomber นะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้ว่าเกมนี้เป็นที่หมาแดงมากๆในช่วงนี้เพราะว่าเกมเขานั้นเล่นง่ายเล่นเพลินแถมแตกบ่อยต่างหากอีกทั้งยังมีโปรโมชั่นให้เพื่อนๆเลือกอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเออเว็บของเขานะคะ ก็ยังมีแอดมินคอยดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วยิ่งถ้าบอกว่ามาจากช่องสติแล้วคะเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดไปเลยนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หากใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมแอดไปได้ที่ แอท บี เค แปด นิว นะคะ ไปรับชมวิดีโอกันเลย
ตามเสร็จแล้วผมล้างเสร็จแล้วไม่ได้ลงน้ำยาน้ำยาเลยนะ อันนี้ล้างเบื้องต้นก่อน ฝุ่นเกาะเกิน เฮ้ยเช็ดดีๆเฮ้ย เร็วเดี๋ยวจะไปลองแล้ว เดี๋ยวมืดค่ำ โควิดนะ ไม่กล้าจะออกไปไหน ไม่รู้จะออกไปทำไมด้วย กลัว ประเทศไทยสุดยอดเลยตอนนี้ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวติดเหลือง โอเคก็เรียบร้อยละ รถก็ยังไม่ได้ตั้งศูนย์นะล้อหน้าแบบมันเบะๆหน่อยอ่ะ เดี๋ยวลองไปวอร์มเครื่องพอ ดินหมดเลยนะครับผม โอ้ไม่ได้ว่ะ ลื่น <laughs> ไม่ได้ลื่นละกลัว <laughs> วืดเดียวแม่งท้ายจะออกเลย อะไรวะเนี่ย เออเรื่องเข็มไม้นี่ผมขอเอาออกก่อนนะผมเพราะว่าช่วงนี้ YouTube ติดเหลืองติดแดงนี่โคตรแรงเลย มาแบบตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้เห็นไม่ได้เลยผม ก็เลย ก็ตดก็ถุยก็เลยต้องกดตั้งค่าออกก่อนนะผม ฟิวฟิว <laughs> หืม รถโคตรเยอะ สนั่นเลย <laughs> ลั่นเลย โอ้โห อู้ ลั่นแรงมากเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ ว้าว อืม เฮ้ย เป็นยังไงทุกคนเหมือนเทอร์โบจะหอนว่ะ นั่นน่ะ วู้วู้ ใช่ว่ะ เออนั่นน่ะเฟี้ยว เฮ้ยเทอร์โบเป็นไรวะเนี่ย เฮ้ยรอเล่นหรือเปล่าเนี่ย หืม น่ะดังอะไรอ่ะเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าววู้วู้อ่ะ โอ้ไม่กล้าจัดเลยเมื่อกี้เดี๋ยวไปดูใหม่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองไปดูเทอร์โบหน่อยดิ ฮัลโหลเนี่ยเพื่อนๆได้ยินป่ะ น่ะฟิวอะไรอย่างอ่ะอะไรวะ น่ะอะไรเสียงอะไรอ่ะ บูบูอยู่อ่ะ <laughs> ชิบหายแล้วเทอร์โบตัวแข่งด้วย เดี๋ยวดูลองดู เสียงอะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวมายกเทอร์โบดูก่อนเป็นไงโอเคก็ถึงบ้านเรียบร้อยเดี๋ยวมาเช็คก่อนโอ้โห มันหอนนะเมื่อกี้มันวื้อวื้อผมเลยอะไรวะผมเลยไม่กล้ากดรอบสองนะถ้าเกิดว่ากลัวกดไปกลัวกลับบ้านไม่ได้ครับผมงานมาอีกลองดูเช็คดูแป๊บนึงหืม <laughs> อะไรเนี่ยทำไมโยกแล้วอ่ะโหใช้ได้นะเนี่ยเฮ้ยวัยรุ่น เป็นเพราะอะไรวะตอนแรกก็ยังแน่นอยู่นะใช่น่าจะมันแรงเลยนะผม
มันไม่เหลือหรอก ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีเลย
ว่าเฮ้ยมันมันไม่รกกัน เดี๋ยวว่าเลย
<laughs> มีมีสายไฟมันแอบอยู่
โอ้มันทำมันนี่เออมันไอ้อื่นมันมันจะรุมรุ่มพุ่งแบบนี้เลย
อ๋อ
เออมันจะมีอีกเหลืองเลยไหม
มันไม่มีอะไรเลย
เออไม่รกกันรุมตุ้มนี่เออดำนู่ก้าวกัดได้เว้ย เรื่อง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทรบอกเจ้าของเทอร์โบก่อนนะผม เดี๋ยวเราจะลองแกล้งนะว่าเทอร์โบขาดนะดูดิว่ามันจะตอบว่าไงนะดีดีดีนี่ผมท้าบอกว่ากดได้ไหมมันบอกว่าได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะโกหกกันว่าเทอร์โบขาดนะ ฮัลโหล
ครับ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ร้าน
ไหนวะกดได้อ่ะ
เดี๋ยวบ้านบ้านเบื่อ
ตอนแรกแบบเทอร์โบมันฮ้อนอ่ะพอกดได้ดังฟุกพอกดได้ดังฟุกได้ดังฟุก
โอ้คาดแล้วเนี่ยเพื่อนมานั้น
ทำไงเนี่ย
อ่าเวนโปแข้งกู
ไปไปกองไปกอง
เลยยกไปได้ดิ
ยกใบไม้ไม่คาดหล่อเล่น
ไอ้พวก
โอเคได้เดี๋ยวก่อนโทรไปโทรไปยกไอ้ เออตกใจนะครับผม เออ น่าจะฟาดแล้วนะ เออ จบเลยวัยรุ่นไทย สตาร์ทก็ไม่น่นไม่ฟันขึ้นเลยไหม น่าจะท่อรั่วตรงนี้ด้วยนะ อืม เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเบิ้ลดูมันหอนหรือเปล่า หอนไม่เลิก ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะผมเป็นคลิปสั้นๆที่หลายบาทมากเลยครับผม <laughs> ลูกนี้ได้สองหมื่นนะโอ้ยจบเลย ยังไม่ได้ทันกดเลยเมื่อกี้แค่แบบหยอกหยอกเกียร์สามนิดนึงเองเออโอเคถ้าเกิดชอบคลิปวันนี้ก็ฝากกด sub กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผมตังบินไปเลย
Bitch, I'm the go for like I walk on water. I'm tucking your bitch titty like I'm a toilet. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy up with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toilet. Call up the garbage, I need me a